ได้ยินเสียงน้องจุ้ยไหมคะ น้องจุ้ยใช้โปรแกรมอะไร CameraFi Live อะ ลองโหลดมา พอดีว่าเครื่องหลักจะเอาไว้พิมพ์อะไรแบบเนี้ยค่ะ ได้ยินเสียงน้องจุ้ยไหมคะ น้องจุ้ยใช้โปรแกรม พอดีจะเอาเครื่องหลักไว้พิมพ์ไง เพราะว่ามีมีโทรศัพท์อยู่ แต่ว่า โทรศัพท์อะเวลาที่ใช้ไลฟ์อะ มันจะทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่ามันมีมันมีสมประกอบอะ มันมีดีอยู่เครื่องเดียว ที่เหลือมันไม่ได้เรื่องเลยสักอันไง มันเป็นโทรศัพท์ที่แบบว่า โทรศัพท์ที่ไม่ค่อยดีอะ แล้วทีนี้จุ้ยก็เลยอยากจะเอาเครื่องลองอะ ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ย ลองไลฟ์ดู แล้วทีเนี้ยจะได้เอาเครื่องหลักอะมาพิมพ์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราพิมพ์เยอะใช่ไหม มันก็จะช่วยให้แบบ ได้เวลาเยอะอะไรแบบเนี้ย อืม จะได้ไม่ต้องไลฟ์นานหลายชั่วโมงอะไรแบบนี้ไง จะได้ไลฟ์แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าจะเอาเครื่อง เครื่องลองขึ้นอะไรอย่างงี้ ก็เลยลองโหลดแอปมาดู แล้วทีเนี้ย พอโหลดมาใช่ป่ะ ปกติตัวเองใช้ iOS ทีเนี้ยมันไอเครื่องลองมันเป็นของ Android ไง ก็เลยลองโหลดมา คราวนี้ทำไม่เป็น มันก็เลยแบบหน้าจอมันก็ค้างโทรศัพท์มันเก่าอะเนาะ กดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ขนาดกดพิมพ์หน้าจอนะ แป้นพิมพ์ยังค้างอะ <laughs> เอาออกไม่เป็น ไลฟ์ไปได้กี่นาทีแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยอะ <laughs> หน้าจอมันแปลกๆไง มันไม่เหมือน Prism Live อะ อืม แล้วมันก็โหลดเพลงอะไรอะไรทำไม่เป็นเลยสักอย่าง จำศีลไปเงี้ย ลองดู มันเป็นแอปของอะไรอ่ะ หนูไปดูใน YouTube ช่องหนึ่งเขาพอดี เขาบอกว่ามันสามารถไลฟ์แล้วเราจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเราจะโชว์ เราจะเล่นอย่างอื่นด้วยก็ได้ไง แต่ว่ามัน แต่มันจะไอ้นี่ไง มัน มันค้างเนี่ย โทรศัพท์มันเก่า <laughs> แอปอะไร เดี๋ยวพี่ลองไปโหลดมั่ง ได้ยินได้ยิน จักว่าน้องจุ้ยตกเวทีแล้วบูบ่คันตกค่ะ บ่ทันตกเด้อ พี่สาวอ้อ น้องบ่ทันตกนะคะนะคะ ยังอยู่ยังอยู่ แล้วเราจะดู เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราไลฟ์ไปกี่ชั่วโมงแล้วอะ โอ้ยอยากหัวเจ้าของ เพิ่งได้สิบเก้านาทีเนาะ ดูไอ้ที่มันแจ้งเตือน ชั่วโมงหนึ่งลง ชั่วโมงหนึ่งลง พิมพ์รัวๆก่อนนะ พิมพ์ พิมพ์ดันดากเจ้าของก่อนเด้อ <laughs> ไม่เอาแล้วอะ แอปมันงงอะเนาะ เพลงก็บ่มีผู้ใดสิมาเบิ่ง แล้วเราจะทำไงให้มันมีเพลงอะ เฮ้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 นอนกันเลยเด้อ พี่ๆเด้อ น้องจุ้ยหาทางก่อน ไลฟ์ได้สิบเก้านาทีแล้ว ร้องบรรเลงเองโลด <laughs> ร้องบรรเลงเองโลด เพลงอะไรคะ อยากฟังเพลงอะไรคะ เพลงไม่มีลิขสิทธิ์ เดี๋ยวร้องเพลงนี้ดีไหมอ่ะ เพลงรักเหมือนที่พี่อ้อเปิดเมื่อคืนน่ะ โอ้ยว่าเราก็ร้องเพลงให้ฟังดีกว่า ผู้ใดอยากฟังก็ฟัง ผู้ใดบ่อยากฟังก็ปิดหูไว้เด้อ ใช่ไหมพี่ บีบี เพลงรัก ผัวเผลอแล้วเจอกัน <laughs> ของไผ ผัวเผลอแล้วเจอกันเพลงไผ บัวพันธุ์บ่ บื้ย ลองบ่เป็นน่ะ ผัวเผลอแล้วเจอกัน เราจะเอาเพลงใส่ยังไงวะ ถ้ามันมีเพลงนะเลิศเลยเนี่ย เสียง ภาพ โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นเว้ย ร้องเพลงพี่ไม่รู้บอกความรู้สึกพี่นี่ นี่ละ พี่บ่ฮู้บอกความรู้สึก <laughs> พี่นี่ละ หมายความว่ายังไงเล่าสิ ความรู้สึกพี่คืออะไร ผัวเผลอแล้วเจอกันคืออะไร ผัวใครเผลอ หรือว่าผัวเราเผลอแล้วเขามาเจอผัวเรา อ้ายตายไม่ได้นะ บ่ได้เด้อ สวัสดีค่ะพี่วิไล พี่วิไล พี่วิไลบอกสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีพี่ฝน ขอบคุณพี่ฝนมากๆนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่วิไล สวัสดีพี่บีบี สวัสดี เอ่อ พี่ตาโบนะคะ แล้วก็สวัสดีแม่นายของบ่าวนะ เป็นจังใดนะคะ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีบอกค่ะพี่อ้อ เป็นจังใดเหงาไหมคะ เหงาไหมคะ ผ่านแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ มันเป็น มันเป็นงึกงึกงักงัก มันเป็นอยากได้จักกัก งึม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 หรือเปล่าคะ <laughs> ป๋าผัวสะบ่แล้วมาอยู่กับอ้าย ผัวบ่เร้าใจป๋าสะบ่ป๋าสะบ่นี่ผัวเผลอแล้วเจอกันเราไม่ร้องเรามาร้องเพลงป๋าผัว <laughs> ผู้ใดอยากป๋า ป๋าผัวสะบ่แล้วมาอยู่กับอ้าย ผัวบ่เร้าใจป๋าสะบ่ป๋าสะบ่ ยามยิ้มละโนดติงงึกงึก เห็นแล้วคึกคึกไปฮอดตีห้า พี่วิไลกายบอกพี่นางลิสวัสดีค่ะนะคะ หาเพลงร้องก่อนเด้อ มันบ่มีเพลงก็สิร้องเอาเองนี่ล่ะ เพลงรัก ปุ๊อัญชลี เนื้อเพลงอยู่ไสน้อ ร้องจบบ่น้อ เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกระแจ เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญเป็นดีมาก เหมือนที่ฉัน นั้นได้มาพบ โอ้ยลองไปทั่วเทียบละกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร โอ้ย ปรบมือให้เจ้าของเนี่ยร้องไปทั่วทีป ร้องไปทั่วทีปทั่วแดนเลยนะเธอ <laughs> พี่วิไลกายบอกโอ้ยจุ้ยเอ้ยเฮ็ดอีหยังพี่จักสิพิมพ์อีหยังพี่ส่งสติกเกอร์ดีกว่า <laughs> เสียงมันเป็นมิดๆเว้าหยังก็บ่รู้เรื่องร้องเพลงก็ร้องไปทั่วทีปทั่วแดน อันน้องจุ้ยลองแอปใหม่นะทุกคน มันเป็นแอปอะไรอะ Camera อะไรอะ CameraFi Live ค่ะ ที่ใช้ไลฟ์ได้ทั้งเอ่อ YouTube Facebook อะไรอะ เยอะแยะไปหมด Jingle Bell Convent นะคะ แล้วทีนี้ก็เลยลอง